มาแล้วนะครับกับ EP 4 หลังจากที่ EP ที่แล้วเราไปเที่ยว Jinli Old Street กันมาแบบจัดเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากนั้นเราจะไปไหนกันต่อ จะกลับไปนอนจริงไหม หรือว่าจะไปไหนอะน่าสนใจ เดี๋ยวไปดูกันเลย
Boost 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 energy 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 อย่าออมอย่าออมอย่าออม
อ่ะหลังจากที่ออกจาก Jinli Old Street นะครับ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางที่เราเดินกลับ ซึ่งตอนแรกตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะนั่งรถไฟฟ้าหรือจะเดินกลับดี เพราะระยะทางก็ 2-3 โลก็คือไกลอยู่นิดนึง แต่เลือกที่จะเดินเพราะว่าอยากเดินดูเมืองด้วย ซึ่งปรากฏว่า ค้นพบทางที่น่ารักมาก เพราะว่ามันมีแม่น้ำไหลกลางเมืองแบบนี้ แล้วก็มีคนพาหมามาเดินเล่นมาออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมาก ใครไปก็ลองไปเดินเล่นดูได้ เดินไปเดินมาก็คือเจอคนนั่งตกปลากันชิวๆก็ นี่แหละความชิลของเมืองเฉิงตู เลิศจริงๆ แต่ถ้าใครยังจำได้ตอน EP 1 ทางโรงแรมเราคือแอบงงนิดนึง งงจน
มึงอาจจะดูเหมือนกูโง่ แต่กูจำทางกลับโรงแรมไม่ได้อีกแล้ว <laughs> มึงทำยังไงดี เนี่ยกำลังเดินสุ่มๆอยู่คิดว่าน่าจะเจออยู่มั้งแต่ไม่รู้ตอนไหน <laughs> มึงเดินจนเหนื่อยแล้วยังไม่เจอเลยอะ <laughs> โง่เกินปะ ซื้อน้ำมะพร้าวกินฉ่ำ ที่ไทย25ที่นี่30กว่าบาท ก็เข้าใจได้ เจอทุกอย่างยกเว้นโรงแรม ก็กินมันไปเลย นี่แหละ นี่แหละ อร่อย แต่เค็ม เค็มเลย ลองชิมอันอื่นเผื่อเค็มน้อยลง ไม่ต่าง อร่อยถูกใจโลกใต้ถามหา สเคซี่ สมุนนี่100 เดียวเอง ตกมา20 บาท โอเค ไม่แย่
หลังจากนั้นก็คือไม่ได้อัดวิดีโอต่อเลย เพราะว่างมหาโรงแรมอยู่จนกลับไปพักได้ชั่วโมงหนึ่งก็เลยอะเตรียมพร้อมที่จะอะไรเอ่ย
เอาละ หลังจาก social detox ไปชั่วโมงนึง <laughs> การเรียกว่า social detox ก็ พร้อมแล้วที่จะไป ท่องเที่ยวแล้วกันท่องเที่ยวต่อนะครับ ในราตรีแรกของเฉิงตู แล้วเดี๋ยวเจอกันว่าเป็นยังไง รอชม น่าจะคันนั้นมั้งมาถึงแล้ว ไปขึ้นรถก่อน แล้วเดี๋ยวรอดู มึงทำไมมันดูไม่มีคนเลยวะ <coughs> อ่อมปะ อ่อมปะกูถามจริง ไม่ผิดคาด ปิด ก็เลยสงสัยว่าไม่มีคนเพราะว่าปิด <sighs> แล้วกูจะไปไหนแล้วตอนเนี้ย
A few moments later.
และแน่นอนความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร เราก็เลยเดินรอบๆแถวผับที่เราไปที่มันปิดเมื่อกี้ ก็ค้นพบกับร้านเบียร์คราฟต์สุดจึ้ง ซึ่งบรรยากาศดีมาก คนก็มานั่ง chit chat กัน แล้วก็แบบมีเบียร์คราฟต์ต่างๆขาย ซึ่งบรรยากาศดีเลย ก็ถือว่า happy ไปสำหรับร้านแรก ย้ำว่าร้านแรกเพราะว่าจะไปต่อนั่นเองนะครับ ความพยายามอย่างต่อเนื่องก็คือเดินไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงเพลงออกมาจากตึก ก็เลยลองขึ้นไปดู ปรากฏว่าเป็นผับจริงๆ แต่ปัญหาคือต้องเปิดโต๊ะ แต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆ bar manager ก็คือเปิดทั้งโต๊ะให้กินฉ่ำเป็นแบบเป็น10ขวดแบบนี้เลยนะครับ เลิศ คนจีนนี่เลิศจริงๆ ไปมาๆก็คือจอยกับโต๊ะข้างๆ สนุกสนานเล่นกงเล่นเกมจนถึงแบบผับปิดนะครับ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านกลับช่อง
มึงเอาดีๆ คือกลับได้ถือว่าตัวเองเก่งมากเลยนะ ประเด็นที่สองคือตอนเนี้ย กูจะหาโรงแรมตัวเองเจอไหม ขนาดตอนไม่เมายังหาไม่เจอ แล้วตอนเมาอ่ะ กูจะหาเจอไหม เดี๋ยวมารอดู แต่คิดว่าตอนเมาเนี่ย เก่งกว่าตอนไม่เมาแน่นอน ทำถึงสุดๆ เดี๋ยวรอดู ไม่เกินจริงนะ ตอนเนี้ย เห็นทางเข้าโรงแรมแล้ว ไอ้เหี้ย ทำไมมันง่ายกว่าตอน ไม่เมาอ่ะ เฮ้ย เนี่ย ถึงทางเข้าโรงแรมแล้ว โคตรสุด ถึงแล้วครับ เจอกัน
ก็คือสันดานคนเมา ก่อนนอนก็คือต้องกินก่อน เจอซาลาเปาก่อนทางขึ้นก็คือ สั่งฉ่ำกินเลยไม่สนลูกใครนะครับ
มึงตอนเมาก็คือ สั่งซาลาเปาได้ แท็กซี่ขึ้นถูก โรงแรมจำทางถูกทั้งหมด เฮ้ย งง เยี่ยม
ก็ขอจบ EP 4 ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อ EP 5 ว่าไปไหนอะไรต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันเลย อันนี้ก็ตัวอย่างผับที่ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอดูเลย